สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนธาตุน้ำแล้วนะคะ ช่วง 1-15 สิงหาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณมิตรรักแฟนเพจทุกคนเลย แล้วก็คนที่ส่งคอมเมนต์ กำลังใจมาให้นะคะ มาดูนะว่าความรักของชาวธาตุน้ำ 1-15 สิงหาคมนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวมีนชาวพฤษชาวมีนชาวกรกฎชาวพิจิกค่ะ มาดูความรักของคุณกัน สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นกันอยู่นะคะ มาดูนะ ว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง โอเค ไม่เข้าก็ออกมา ชาวธาตุน้ำคะเรามองว่าช่วงนี้อารมณ์ของคุณดูเหมือนว่า คุณพยายามมองอนาคตของตัวเองแล้วเนาะ ปัญหาของคุณเลยนะขณะนี้ก็คือคุณพยายามต่อสู้กับสภาพจิตใจตัวเองอยู่หรือเปล่าคะว่าเอ้ยฉันพยายามอยากมีอนาคตที่ดีกว่าไอ้ความเป็นอยู่ปัจจุบันสภาพจิตใจปัจจุบันเนี่ยค่ะนะคะเพราะว่าคุณคิดแล้วว่า กับคนไกลของคุณเนี่ยมันมีปัญหามาแล้วล่ะแต่ทีนี้ คุณคิดเสมอแล้วล่ะว่าช่วงนี้ว่าพยายามไต่ตองทบทวนแล้วว่าถ้าคุณจะกับเขากับจะไปเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งหรือยังไงเนี่ยมันดู เหนื่อยมากสำหรับคุณนะคะเพราะมันมีเจอแต่ปัญหาทั้งนั้นเลยแล้วมันก็ไม่โอเคด้วยบางคนเนี่ย สถานะไม่ชัดเจนด้วยนะคะอย่างที่บอกว่าสถานะไม่ชัดเจน ใช้ คุณเองก็เลยเบี่ยงประเด็นตัวเองคือแน่ๆล่ะที่คุณว่าไม่สนใจใยดีอะไรละพยายามมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาไป สร้างความเข้มแข็งสร้างความเป็นปึกแผ่นสร้างฐานะตัวเองคือพยายามลืมอ่ะต้องใช้คำว่าพยายามลืมทำงานเพื่อพยายามลืมนะคะพยายามให้มันหายคิดถึงลงไป กับสิ่งที่ผ่านมากับอดีตที่ผ่านมาที่ว่า มันดูเหมือนว่าคุณก็ยังไม่ลืมสักทีเดียวนะคะคุณรู้อยู่แล้วว่าอดีตที่ผ่านมาถ้ากลับมาเริ่มต้นใหม่มันเป็นไปได้ยากมากๆนะ แต่ตัวคุณก็ไม่วายที่จะอะไรอาวรณ์เลยอะคนธาตุน้ำคะก่อนหน้านี้เรามองเห็นการทะเลาะมีปากเสียงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะ มันก็เลยดูห่างเหินไปเลยอะเว้นระยะห่างเลยบางคนคู่แบบไกลกันแล้วอะประมาณนี้เลยนะคะที่มองเห็นนะตรงนี้ พยายามข่มจิตข่มใจมาก ทุกสิ่งอย่างล่ะคุณพยายามหมดละ แต่มันเหลืออย่างเดียวคือความในใจของคุณที่คุณแบบว่ายังมีหลงเหลือในความอาลัยอาวรณ์คนคนนั้นของคุณเท่านั้นเองนะคะของชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวมาดูตัวเขาบ้างดีกว่าว่า ตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูตัวเขากันนะ ความรักของคุณเรามองว่าก่อนหน้านี้มันมีปัญหานะมีประเด็นเรื่องสถานะด้วยประเด็นเรื่อง ความไม่ชัดเจนด้วยนะคะที่ผ่านมาเลยเนี่ย เขาไม่สามารถ หรือว่าตัวเขาเองหรือตัวคุณเองหรือเปล่าคะที่ว่าไม่สามารถแสดงตัวแสดงความชัดเจนตรงนี้ออกมานะที่มองเห็น นะคะ ตัวเขาเองเราก็มองว่าเขาก็รู้อยู่เต็มอกแล้วล่ะว่า ทุกวันนี้ ต่อให้กลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะมันดูยากแล้วล่ะ มันดูยากมากยากสักหน่อยเลยแหละนะคะพยายามใช้ชีวิตเขาพยายามใช้ชีวิตอยู่คนเดียวละเหมือนเช่นคุณเลยไม่ผิดเพี้ยนเลยตอนนี้ตัวเขาก็พยายามใช้ชีวิตว่าฉันต้องอยู่ให้ได้นะคะโดยที่ว่าไม่มีคุณฉันก็ลองพยายามอยู่ให้ได้เช่นกันเพราะฉันคิดแล้วว่า สองคนน่ะกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันคงไม่ได้แน่นะคะถ้าให้เหมือนเดิมมันคงไม่สนิทใจอะไรประมาณนั้นเลยนะคะแต่ยังไงทั้งนั้นเสียเราก็มองว่าเขาก็ยังคงมีความจริงใจมีความรักมอบให้คุณน่ะ แต่อาจจะเป็นฝ่ายเขาเองหรือเปล่าคะที่เป็นฝ่ายผิดหวัง หรือเป็นฝ่ายเสียใจหรือเป็นฝ่ายที่เฝ้ารอคุณณตอนนี้นะที่มองเห็นนะคะ คือเรามองว่าเขาก็ยังอะไรอาวรณ์คุณนะคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำยังมีใจให้คุณเพียงแต่มันเป็นอารมณ์ที่ผิดหวังเสียใจแล้วเดินเป็นอารมณ์ที่เดินออกมาจากชีวิตซึ่งกันและกันนะคะแล้วมันจะกลับมาเริ่มต้นใหม่มันก็ดูยากสักหน่อยหนึ่ง เนี่ยดูยากมากแต่ความมั่นคงในสภาพจิตใจของเขาแล้วอ่ะ มันเต็มเปี่ยมแหละมันเต็มเปี่ยมที่แบบว่ายังมีคุณน่ะนะคะเพียงแต่ไอ้ความรู้สึกของสองคนน่ะต่างคนน่ะเรามองว่าต่างมีกันหน่อยหนึ่งนะแต่เพียงแต่ว่าต่างคนต่างรู้อยู่แก่ใจว่ามันไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เท่านั้นเองนะคะเรื่องราวของคุณกับเขาแล้วเราก็มองดูว่าในบางคู่ มันจบกันมาแล้วด้วยนะเนี่ย เขาบอกว่ามันจบกันมาแล้วด้วยอิสระเสรีซึ่ง อิสระเสรีซึ่งกันและกันแล้วด้วยนะคะที่มองเห็นน่ะ เขาก็ยังแบบ มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะ ขึ้นมาชัดเจนมากๆละมันเป็นความรักที่สภาวะสามคน ไม่มีทางเลือกเลยต้องจบประมาณนี้นะคะคุณกับเขามันก็เลยต้องมีปากเสียงซึ่งกันและกันเลยมาดูนะคะว่าความในใจของชาวธาตุน้ำ จะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ แต่เรามองว่าตัวเขาก็ยังปรารถนาในตัวคุณนะ แล้วเราก็เองก็คิดว่าตัวคุณก็ยังมีคงเหลือมีความปรารถนาในตัวเขาเหมือนกันล่ะ นะคะ พยายามลืม ลืมไม่ลงเท่านั้นเอง มาดูนะว่าความในใจของชาวธาตุน้ำค่ะ ชาวธาตุน้ำ <coughs> ถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวคุณอะเรามองเห็นเลยแหละว่าน่าจะมีตัวเลือกเข้ามาน่าจะมีคนอื่นเข้ามาผ่านชีวิตในชีวิตคุณบ้างแต่ดูเหมือนคุณไม่สนใจใยดีเลยนะคะคุณยังคงมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรมีความ เสียอกเสียใจมีความมีอารมณ์เดิมๆอยู่อะคือแบบว่าใครเข้ามาช่วงนี้ก็คือไม่ใช่ช่วงที่คุณจะต้อนรับขับสู้เลยนะคะคุณยังคงมีความรู้สึกเก่าๆอยู่ยังคงมีความรู้สึกเจ็บปวดหรือ อาการคนอกหักอะนะคะอันกับอันคนอกหักมันยังไม่จางไปแล้วยังไม่ยอมรับเปิดใจให้ใครด้วยที่เรามองเห็นเลยนะ ยังไม่คงไม่ยอมรับเปิดใจให้ใครแน่ๆคงยัง เห็นว่าเขาเรียกว่าอะไร คุณยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใคร นะสภาพจิตใจคุณไม่พร้อมเท่านั้นเองใครมาคุณก็ไม่เอาเทหมดไม่สนใจใยดีนะคะต้องบอกแบบนี้แล้วเรื่องราวของคุณกับเขาคุณอยากบอกเหลือเกินว่า เฮ้ย เราทะเลาะกันอะเราเสียใจนะไม่ใช่ ไม่เสียใจแต่แล้วก็ยังคงคิดถึงความสุขคนหลังครั้งเก่าด้วยและยังอยากได้การมาตกลงเจรจากันนะคะยังอยากได้จากการมาพูดคุยกันแต่มันไม่สามารถทำอะไรได้เขาก็ได้แต่ ชาวธาตุน้ำก็ได้แต่คิดในใจแค่นั้นเองว่า มันไม่มีทางออกจริงๆอะ ระหว่างคุณกับเขาทางออกก็คือทางจบแค่นั้นนะคะที่เรามองเห็นตรงนี้ คุณพยายามตัดเขาอะบางทีตัวคุณเองอะ กลัวว่าจะไปเห็นไทม์ไลน์เขาแล้วทำให้นึกถึงความหลังครั้งเก่ากลัวว่าจะไปเห็นอะไรของเขาแล้วทำให้นึกถึงความหลังครั้งเก่านึกถึงความสุขที่ผ่านมาคุณก็พยายามตัดหมดปิดหมดปิดกั้นตัวเองหมดปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะคะที่เรามองเห็นทั้งที่คุณก็รู้นั่นแหละคือปัญหาของคุณปัญหาความในใจของคุณที่ ที่คุณยังไม่กล้าเผชิญความจริงนะคะไม่กล้าเผชิญความจริงแล้วไม่อยากจะรับรู้ใดๆอะไรทั้งสิ้นด้วยที่เรามองเห็นณตรงนี้นะ ไม่อยากจะรับรู้แม้แต่คนใหม่เข้ามาอย่างที่บอกคุณไม่สนใจใยดีเลยอาการคุณ มันไม่เปิดใจยอมรับใครง่ายๆตอนนี้นะชาวธาตุน้ำเดี๋ยวมาดูว่าความในใจของเขาบ้างดีกว่าว่าจะสื่ออะไรให้คุณบ้างนะคะ ทำไมอารมณ์คุณกับเขามันเซ็งโลกเหมือนกันเลยอะ เขาก็เซ็งโลกคุณก็เซ็งโลกเขาก็ไม่มีทางออกคุณก็ไม่มีทางออกณสถานการณ์นี้ต่างคนต่างไม่มีทางออกณสถานการณ์นี้เพราะเนื่องด้วยจากว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ว่ามีคนอื่นมีคนอื่นอยู่แล้วนะคะแต่ไอการที่เขาไม่มีทางออกตรงนี้มันไม่ได้แตกต่างอะไรจากคุณมากนักตรงที่ว่าอย่างน้อยๆเขาก็นึกถึงความสุขคนหลังครั้งเก่าที่เราเคยมีความสุขร่วมกันมา แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้ในตัวเขาเลยที่มองเห็นนะตรงนี้นะคะ ยังคงคิดถึงคุณไหมคิดถึง นี่มีตัวเลือกมาทางเขาก็เช่นกันมีเหมือนกันค่ะไม่ใช่ไม่มีนะคะเขาก็มีความคิดว่า เขาอยากมีเขามีความคิดแค่จินตนาการแค่มีความคิดนึกถึงความหลังครั้งเก่าว่าเราเคยมีความสุขร่วมกันทำไมเรามีความสุขร่วมกันไม่ได้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันต้องจบมาแบบนี้ประมาณนั้นนะคะอยากกลับมาหาคุณด้วยเท่าที่มองเห็น อยากกลับมาหาคุณค่ะแต่ตัวคุณไม่มีทางออกไม่รู้จะกลับไปยังไงเท่านั้นเอง คือไม่รู้จะกลับไปยังไงรู้อยู่แล้วว่ามันเริ่มต้นใหม่มันยากนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณพยายามบล็อกหมดทุกช่องทางเพื่อให้ลืมเขานะคะที่มองเห็นเลย อยากมาหาคุณค่ะอยากกลับมาหาคุณอยากมาพูดคุยกับคุณอยากมามีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในสถานะของคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำนะหรือความในใจของเขาที่ เขาอยากจะสื่อให้คุณรับรู้ว่าถึงแม้ว่าเรื่องราวของเราอ่ะมันจบไปละมันจบสิ้นจริงๆแล้วเราก็มองว่าจบจริงๆแหละนะเนี่ยจบเลยแต่อารมณ์ของเขามันแค่อยากกลับมาเท่านั้นเองอยากกลับมาหาคุณนะคะ ดาบ อยากกลับมาแต่ทำอะไรไม่ได้ มองเห็นการอยากกลับแต่มองไม่เห็นหนทางที่จะ กลับมาได้เพราะว่ามันเริ่มรู้ชะตากรรมละสองฝ่ายเริ่มรู้ชะตากรรมความรักครั้งนี้ซึ่งกันและกันละที่เรามองเห็นตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูว่าบทสรุปของชาวธาตุน้ำบ้างดีกว่านะว่าจะให้อะไรกันบ้างนะ คุณอยากบอกอะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะเดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวคนโสดไว้มาท้ายคลิปนะคะ การเวลาเปลี่ยนไปยังไงหรือเรื่องราวของคุณมันจบกันมาแล้วยังไงเราก็ยังมองว่าคุณยังผูกใจอยู่กับเขาอยู่เลยนะคะเนี่ยคุณยังมีความรักมอบให้เขามากมายเลย มันเป็นอะไรที่ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวระหว่างคุณสองคนอ่ะมันเปลี่ยนแปลง โดยที่ว่า ถ้าให้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าโชคชะตาทั้งนั้นแหละโชคชะตาฟ้ากำหนดฟ้าลิขิตไว้ว่าให้มันต้องเป็นเรื่องราวแบบนี้นะ แล้วมันก็เป็นเรื่องแบบ คุณอยากก้าวต่อไปแต่คุณก้าวไม่ไหวอ่ะคุณก้าวไม่ไหวเลยสภาพใจคุณคุณได้แต่คิดถึงเขาอ่ะคิดถึง อดีตครั้งเก่าและคุณบางอารมณ์คุณอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจด้วยซ้ำว่าทำไมที่ผ่านมามันเป็นความรักที่ฉันมอบให้เธอมากมายแต่ทำไมแล้ว ถามหน่อยซิสิ่งที่กลับมามันไม่มีคุณค่าเลยอะค่ะนะต้องบอกว่ามันไม่มีคุณค่าหรือมันไม่มากพอที่เปรียบเทียบกับคุณให้เขาได้เลยชาวธาตุน้ำคุณอยากจะบอกเขาแบบนี้จังเลยนะคะบทสรุปแล้วเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เลยมองดูแล้วแนวโน้มก็แค่ว่าคุณก็ได้แต่ทำใจว่าคุณจะปิดกั้นหมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกทางละเพื่อให้ลืมเขานะคะแต่เรามองก็ว่ายังไม่ลืมหรอก อยากกลับก็อยากกลับ อยากเริ่มต้นใหม่ชีวิตก็เริ่มต้นใหม่ชีวิตแต่ทำอะไรไม่ได้เท่านั้นเองได้แต่ปลงกับชีวิตนะคะปิดกั้นเพื่อให้ลืมเขาทั้งหลายแหละ คุณใช้ความอดทนความพยายามความสามารถในการลืมเขามากอะที่เรามองเห็นตรงนี้นะคะมันก็เลยดูไม่ค่อยจะสวยหรูสักเท่าไหร่ของชาวธาตุน้ำเลยนะ บางคนถึงขั้นขนาดเฮ้ยฉันปิดช่องทางเพื่ออยากแอบดูเรื่องราวของเขาก็อยากแอบดูนะแต่ไม่เอาละตัดสินใจแน่วแน่ละปิดทุกช่องทางดีกว่าเพื่อไม่ให้ รูปของเขาหรืออะไรของเขาโผล่มานะคะ ที่มองเห็นนะตรงนี้นะ มันเลยดูแบบ เขาก็ใช้ความอดทนไม่ต่างจากคุณใช้ความพยายามใช้ความอดทนและอดกลั้นเพื่อ ให้กาลเวลามันผ่านไปนะคะต้องใช้แบบนี้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องราวระหว่างเขากับคุณ มันประเด็นคือมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันไม่สามารถเป็นแบบเดิมได้แล้วนะคะแต่เราว่ายังไงทั้งนั้นเสียเราก็ยังมองว่าเขาก็ยังมีความรักความเสน่หาให้คุณแหละเรื่องราวของคุณสองคนน่ะ อยากกลับมาหาคุณจริงๆนะคะเรามองว่าถ้าเร็วๆนี้ชาวธาตุน้ำจะมีใครสักคน เข้ามาเราก็มองว่า <coughs> เขาจะกลับมาหาคุณไหมเราก็มองว่าเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณนะคะ ด้วยความที่อยากกลับมามากมายอาจจะกลับมาในครั้งนี้ อาจจะหมายถึงติดต่อมาก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งว่า อาจจะมีแวบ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 แค่แวบแวบนะคะแค่แวบแวบว่าเอ้ยไปหนีใครมาหาคุณหรือแอบมาหาว่าจริงๆค่ะเรามองว่าคนคนนั้นของชาวธาตุน้ำเร็วๆนี้เขาอยากจะติดต่อหาคุณนะหรือในช่วง 1-15 นี้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ว่าเขาอย่างน้อยๆความอดทนของเขาอ่ะเขาก็แค่รอเวลา รออะไรที่ว่ามันโอเคมันได้จังหวะมากกว่านี้หน่อยหนึ่งไหมเขาอยากติดต่อกับคุณเขาอยากกลับมาหาคุณนะคะเพราะยังไงเสียเราก็มองว่าเขารักคุณยังมีความ เขาเรียกว่ายังมีความเสน่หาดีกว่าแล้วก็คิดว่าคุณคือคนที่เขารัก คือคนที่รักมีความรักมีความเสน่หาเป็นคนที่เขาอยากอยู่ด้วยเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะที่มองเห็นเลย เขาแค่รอคอยกาลเวลาจริงๆคุณรอคอยว่าสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเมื่อโอกาสมีโอกาสหรือจังหวะเป็นใจก็ตามทีเถอะนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสและจังหวะเป็นใจมากๆเลยนะมันก็เขาจะติดต่อหาคุณแล้วก็กลับมาหาคุณนะคะของเขาอยากจะเรื่องราวของเขาอยากจะสื่อให้คุณรับรู้แบบนี้นะที่เรามองเห็นนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่สุดที่รักบ้างเขาจะสรุปอะไรให้ คุณนะคะ มาแนะนำอะไรให้คุณดีกว่าไม่ใช่สรุปเพราะสรุปไปแล้วนี่ สำหรับนี้ต้องสับเบาๆที่สุด รักมากมายค่ะ มาดูนะ ว้าว เขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคนสองคุณสองคนอ่ะ มันปิดกั้นความรู้สึกตัวเองซะมากกว่านะคะไม่เปิดเผยความรู้สึกตัวเองนะคะให้กันและกันอย่างน้อยๆถ้าคุณเปิดเผยความรู้สึกตัวเองอะเรามองว่า เรื่องราวมันก็อาจจะไม่แย่มากไปกว่านี้นะที่มองเห็นเลยนะคะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าการปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองการต่างคนต่างอยู่ในที่พื้นที่ของตัวเองต่างคุณเดินหนีอ่ะเรามองว่าคุณเดินหนีคุณไม่อยากสนใจมากกว่าคุณเหมือนคุณรู้แล้วแหละว่าตัวคุณจะ convert แน่นอนนะคะแต่ส่วนตัวเขาเองนั่นแหละอยากจะกลับมานะคะเรื่องราวของคุณมันก็น่าจะแบบว่าสไตล์แบบว่าตัวคุณเองนั่นแหละ ที่ รู้ชะตากรรมตัวเองละว่าทุกสิ่งอย่างมันคือ convert นะคะทางใครทางมันหนุนคนหนึ่งไปข้าง ไม่เรียกว่าไปซ้ายไปขวาเรียกว่าไปคนละทิศคนละทางเลยค่ะคนหนึ่งไปเหนือคนหนึ่งไปใต้เลยอารมณ์นะมาดูว่า ชาวโสดคนธาตุน้ำบ้างดีกว่านะคะชาวโสดนะคะว่าเขาจะให้อะไรคุณบ้างนะเดี๋ยวมาดูชาวโสดนะคะ เดี๋ยวขอเก็บไพ่ตรงนี้แป๊บนึง ขอเก็บไพ่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะมาดูชาวโสดบ้างเอ่ย ว่าเขาจะให้อะไรคุณ โสดคะ บางคนคนโสดเคยเจอสถานการณ์แบบว่าเหมือนกับเคยตั้งใจมั่นคงแน่วแน่จะอยู่กินกับคนคนนี้แล้วมันเจอสถานการณ์ชีวิตรักแปรผันชีวิตรักล่มสลายมานะชาวโสด เรามองว่าถ้า เป็นใครเสียไม่ได้อะถ้าเข้ามาในชีวิตคุณช่วงนี้เราก็มองว่าน่าจะเป็นคนเดิมของคุณนั่นแหละค่ะของชาวโสดนะอาจจะได้มีการกลับมาพูดคุยกันเจรจากันปลูกต้นรักครั้งใหม่กันนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าบางคนถ้าอยากเจอคนใหม่ก็ให้ดูดีๆให้ดูดีๆอาจจะมีคนเข้ามาปิ๊งรักนะคะปิ๊งรักใหม่ทั้งใหม่ทั้งเก่าที่เรามองเห็นการเข้ามาณตอนนี้เลยมองเห็นการเข้ามาทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะคนเก่าก็อาจจะมีโอกาสนะคะรักใหม่ก็มีนะคะเท่านั้นเองมันเป็นอะไรที่ว่า ถ้าคุณอยากเลือกหรืออยากรอรักครั้งใหม่ไม่อยากได้รักครั้งเก่า ก็อาจจะมีการเป็นไปได้นะคะอาจจะ มีความหวังบ้างกับเขาให้ดูดีๆให้ดูดีๆเลยว่า เผื่ออะไรมันทำให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่ต้องบอกแบบว่าสภาพจิตใจอย่างน้อยๆต้องดีขึ้นมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะเนี่ย มีรักใหม่เข้ามาไหมมีค่ะมีแน่นอนทั้งรักใหม่แล้วก็มองเห็นรักเก่าด้วยมองเห็นรักที่เคยจบไปแล้วด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆนะเราก็ยัง อยากให้คุณเลือกดูดีๆเลยนะ ว้าว คุณคะ เรามองว่าคนโสดมันเป็นความรักอะไรที่คู่ที่เขาสร้างสรรค์ให้คุณมาน่ะเป็นคนที่คุณเจอปุ๊บนะเรามาเห็นปั๊บเลยว่า อย่างน้อยๆ ชีวิตคุณจะดีขึ้นจะมีความสุขนะคะเขาคือคนที่คุณอาจจะรอคอยมานานแสนนานแล้วก็ได้เขาคือ คนในฝันของคุณก็ได้ที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะให้คุณแค่จริงๆด้วยค่ะชาวโสดของชาวธาตุน้ำ ชัดเจนมากว่าถ้าเป็นคนใหม่อย่างน้อยๆชีวิตเขาอะต้องทำให้คุณมีความสุขและตัวคุณเองก็รู้ด้วยจะคุณเองจะรู้โดยเซนส์ของคุณเลยอะนะคะว่าเดี๋ยวคนคนนี้จะทำให้ฉันมีความสุขคนคนนี้คือฉันเห็นแล้วใช่เลยคนคนนี้คือคนในฝันมานานแสนนาน เจอปุ๊บคุยปั๊บไม่ต้องศึกษาดูใจกันมากมายเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสองคนนะคะไม่ต้องศึกษาดูใจกันมากมายทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวชัดเจนมาก ที่มองเห็น เพียงแต่ว่าขอให้คุณเปิดใจให้ดีบางคนเจอคู่ทางไกลด้วยนะคะแล้วอีกอย่างบางคนน่ะ อย่างที่บอก เป็นคนเก่าคนเดิมกลับมาวนกลับมาณที่นี้การวนกลับมาณที่นี้ก็ แนะนำคุณเลือกดีๆค่ะ เลือกคนที่ใจคุณปรารถนานะคะของชาวธาตุน้ำคนโสดเราก็น่าจะมีเท่านี้เดี๋ยวมาดูสรุปให้สิ โอเคสรุปว่าเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆแล้วก็มองว่าจบไปละนะคะถึงแม้ว่าจะมีการกลับมาของใครคนเดิมเราก็คิดว่าคุณก็ไม่น่าจะสนใจใยดีแล้วล่ะนะไม่น่าจะเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหามีประเด็นรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ว่าแต่ละคน จะเลือกใครถ้ามีคนสองคนเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเลือกคนใหม่ก็เป็นไปได้นะคะคนใหม่ยังมีอนาคตที่สดใสเพราะคนเก่าเรามองเห็นอนาคตที่ว่ามันไม่สดใสมาแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ อยากให้คุณใช้ใจคุณนำทางเท่านั้นเองนะคะใช้ใจนำทางอย่างเดียวค่ะ คนที่คุณอยู่ด้วยแล้วใช่คนที่คุณอยู่ด้วยแล้วลงตัวมีความสุขกับเขานะคะนั่นแหละค่ะคนคนนั้นนั่นแหละคลิปนี้ของชาวธาตุน้ำก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไป ก็น่าจะเป็นคลิปของ คนประจำเกิดประจำวันแล้วนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ